บ่ว่าอีเจอสถานการณ์แบบใดเด้อจ้ะ พ่อจ๋ากับลูกจ๋านี่ยิ้มสู้เสมออีหลีค่ะ ยอมรับในแบบ โอ้ย ยอมรับในใจทั้งพ่อทั้งลูกอีหลีค่ะ ว่าเก่งอีหลีค่ะ ดราม่าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่บ่เว้นเด้ค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายกับพ่อนกพงศกรของเฮาเนาะ ย่านุค่ะ เจอเรื่องดราม่านี่ ปานว่าเล่นก็ว่าได้เด้อค่ะ สารพัดที่เอฟซี ปสด สิหามาบรรยาย หามาว่านะเถาะเนาะ แต่ก็ว่าแกร่งทั้งคู่นะคะ พ่อลูกคู่นี้แกร่งอีหลี ยอมรับ แล้วก็ยอมรับในความแกร่งของน้องอ๊ะอาย เด็กน้อยแค่ 11 ขวบนี่แกร่งคักอีหลีเด้อค่ะ อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ หมอลำเสียงวิหคนี่เนาะ แถมเนาะค่ะ ได้ยินคำเว้าแล้ว มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบชื่นใจนะคะ ชื่นใจ ถ้าพ่อแม่แฟนคลับเอฟซีได้ฟังคือยายแสงนี่ ข้อยก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องชมอีหล่าว่าสุดยอดอีหลีค่ะ เนาะ เพิ่นเป็นคนที่แบบจั่งใดนะ น้องอ๊ะอายเป็นคนที่ขี้เล่น ดื้อ ดื้อตามภาษาของเด็กเนาะค่ะเนาะ ดื้อตามภาษาของเด็ก อยู่เทิงเวทีนี่ เพิ่นทำการแสดงได้คือจั่งผู้ใหญ่เด้ค่ะ เหมือนผู้ใหญ่ เพิ่นมีพรสวรรค์ มีบุญอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอายนี่เนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ตามในการแสดง เพิ่นสิแสดงออกมาได้สมบทบาททุกอย่างหั้นเถาะเนาะ ที่เฮาเบิ่งมา มื้อนี้ก็เห็นเพิ่นเว้าเนาะ เว้าฮอดพ่อเพิ่นทั้งสองคน เว้าฮอดย่าเพิ่นซั้นเถาะ คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นฮัก ฮักพ่อเพิ่น ฮักย่าเพิ่น เด็กน้อยผู้ส่ำนี้มีความฮัก มีความรู้จักฮัก รู้จักกตัญญูต่อบุพการีนี่ มันสุดยอดเด้ค่ะ เพิ่นบ่ทิ้งไผจักคน บ่ว่าพ่อบุญธรรม บ่ว่าพ่อแท้ๆ บ่ว่าย่าแท้ๆ บ่ว่าย่าบุญธรรม เพิ่นบอกว่าเพิ่นฮักและเคารพหมดซั้นเถาะ พ่อนัท พ่อผู้ให้กำเนิด พ่อนก พ่อผู้สร้างชีวิต หนูรักและเคารพเสมอทั้งสองคน ฮักและเคารพเสมอกันทั้งสองคน น้องอ๊ะอายบอกว่าจั่งซี้ ย่านุ ส่วนย่านุก็คือกัน รักย่าเจ้าของก็คือกัน ฮักเสมอกัน ฮักหมด น้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นเด็กที่แบบฉลาดในการเว้าอีกพร้อม ฉลาดในการแบบความคิดอะ ความคิดของเด็กน้อยแค่ 11 ขวบเนี่ย เป็นหยังคิดได้เลิศขนาดนี้เนาะ พ่อแม่แฟนคลับ FC จนต้องอึ้งนะคะเนาะ ต้องอึ้งอะ จนต้องอึ้ง จนต้องว่าออกมาชม ออกมาเว้าว่า หนูดีมากลูก ดีมาก ว่าซั่น น่ารักมากจ้ะลูกสาว ว่าซั่น แฟนคลับ FC บางคนเนาะ พ่อนก ย่านุ คือผู้สร้างรักเมตตาหล้า พ่อนัทคือผู้ให้ชีวิต หล้าโชคดีมากๆ มีโชคดีมากๆ ที่มีพ่อนัท พ่อนก และย่านุสาม ย่านุสามนะคะ ว่าซั่น โอ้โห สุดยอดอีหลีค่ะ คือน้องอ๊ะอายเว้าออกมานี่ มันเฮ็ดให้พ่อแม่แฟนคลับ FC หลายคู่หลายคน เพิ่นก็ซึ้งเนาะ คนเฮานี่ค่ะ ลูกหลานเว้าว่าฮัก เว้าว่าเฮาดีนี่ ผู้ใดก็ภูมิใจเด้ค่ะ ผู้ใดก็ดีใจแม่นบ่ ทุกคนก็ต้องย่อมดีใจ อย่างพ่อนัทได้ยินลูกสาวเว้าว่าเคารพ พ่อแท้ๆ ก็เคารพ ก็ฮัก อย่างพ่อนก พ่อบุญธรรม ก็เคารพ ก็ฮักเสมอกัน นี่มันเฮ็ดให้ผู้ที่ได้รับฟัง อย่างผู้เป็นพ่อทั้งสองคนเนี่ยได้รับฟังก็มีความสุข ก็มีความอบอุ่น อย่างย่านุก็คือกันเนาะ ได้ยินหลานบอกว่า หลานฮักเสมอต้นเสมอปลาย ฮักเสมอกัน ย่านุก็รู้สึกว่าซาบซึ้งพุ้นละ อบอุ่นใจคือกันเนาะ เด็กมันบ่แม่นว่าเด็กน้อยทุกคนที่บางคนเก็บลูกคนอื่นไปเลี้ยงได้ บางคนก็บ่กตัญญูก็มีเด้อค่ะ บ่กตัญญูก็มี บ่รู้ภาษาก็มีเยอะแยะค่ะ แต่นี่น้องอ๊ะอายนี่เป็นเด็กที่มีความฉลาด เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ มีบุญวาสนาอีหลีค่ะ เป็นเพราะว่าหยังมีบุญวาสนาเพราะหยัง มีความฉลาดเพราะหยัง เพราะความกตัญญูของอีหล่าจั่งใดล่ะ อีหล่าแบบรู้จักกตัญญู รู้จักเป็นผู้ให้ บ่ว่าแม้นสิได้ทิปได้หยังในหน้าเวที น้องก็บ่เคยแบบเสียดาย ก็แจกป้าๆ พี่ๆ น้าๆ อาๆ ซุคนแจกโดยที่บ่เสียดายนะ ที่เห็นนะคะนะ อย่างยายสาจั่งซี้นะ คือเป็นคนที่บ่ขี้ตระหนี่ถี่เหนียวซั้นเนาะ เป็นคนที่ใจกว้างสำหรับน้องอ๊ะอายเนาะค่ะ ดีและแฟนคลับ FC จนคอมเมนต์เข้ามาชื่นชอบแบบมากมายอีหลี ดีแล้วค่ะ ลูกเราไม่ลืมพ่อผู้ให้กำเนิด และก็ไม่ควรลืมพ่อที่ให้ชีวิตใหม่ จงทำความดีนี้ต่อไปนะลูก ว่าซั่น ความน่ารักของลูกนกพงศกรค่ะ ครอบครัวพ่อนัทพ่อนกเป็นครอบครัวน่ารักอบอุ่น ให้โอกาสน้องเติบโตอย่างมีคุณภาพ ปลื้มน้ำใจพ่อนัทพ่อนกจ้า คุณแฟนคลับ FC เพิ่นเป็นปลื้มเนาะ เป็นปลื้ม พ่อขอให้หนูดัง ตั้งมั่นในคุณงามความดี กตัญญู ในความดี ในความกตัญญู ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่นอน แม่นอีหลีค่ะ น้องอ๊ะอายเป็นคนที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี เป็นคนที่ตั้งมั่นในความกตัญญูอีหลีค่ะ เด็กน้อยส่ำนี้บ่ต้องได้บอกค่ะ ยามลงเวทีเจ้าของบ่ได้แสดงก็ไปแจกทิปเด้อค่ะ ไปแจกทิปหน้าเวที ตั้งแต่ที่ยายแสงตามมาเบิ่งนะคะเนาะ นี่ล่ะ ไอ้ซุมที่คอมเมนต์มาว่าให้น้องเนี่ย คิดใหม่ได้แล้วค่ะ ซุมที่เว้านั่นเว้านี่ สารพัดที่อยากจะเว้าน่ะ ก็คิดใหม่ได้แล้ว บางคนก็คิดย้านบอสนกจดทะเบียนบุตรบุญธรรมบ่ได้ มันบ่มีต้องย้านดอกค่ะ พ่อนัทกับพ่อนก เพิ่นเข้าใจกันดี เพิ่นโอเคกันดี เป็นครอบครัวที่ส่งเสริมให้ลูกมีอนาคตค่ะ บ่แม่นเป็นครอบครัวที่จะมากักกันเด็กไม่ให้เจริญเติบโตค่ะ บ่แม่นครอบครัวที่อิมากักกันเด็กบ่ให้ก้าวไปข้างหน้าค่ะ พ่อนัทกับพ่อนกนี่ ย่านุและย่าของน้องอ๊ะอาย ย่าสุผู้สุคนก็ตาม ป้าๆ สุผู้สุคนก็ตาม เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ ส่งพลังบวกให้ทุกคน นี่ล่ะ อีหล่าถึงมีพลังบวก แฟนคลับ FC ฮักมากมาย เบิ่งจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ล่ะ วันนี้ศรีสะเกษหน้าเวทีคนปังมาก ล้นสนามเลยค่ะ ฝนตกคนดูไม่หนี อีหล่าก็บ่หนีจ้า สู้จ้า ว่าซั่น อีหล่าก็ว่าสู้ เบิ่ง ปังบ่ปังก็เบิ่งเอานี่เด้อค่ะ พุ้น เห็นบ่ค่ะ นี่ เห็นบ่ สุดยอดบ่ค่ะ นี่ล่ะ เพราะความกตัญญูของเด็ก มันก็ส่งผลให้เด็กเจริญก้าวหน้า ส่งให้ผลของให้เด็ก มีพ่อแม่แฟนคลับ FC รักมากมายค่ะ เอาเบิ่งจากภาพก็พอเลยค่ะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า